สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมติวนะ วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะที่ผมอ่านนะครับ ก็เป็นมังงะฮาบิเอลนะครับ นางฟ้าขาแสบ เล่มนี้ผมได้มา อ่า เซตนี้มัน หนึ่งถึงสาม เล่มจบได้มาในราคา เก้า บาทนะครับ โคตรถูก ดูราคาจริงๆมันนะ นี่ ราคามัน เก้าสิบ อะเชี่ย คือผมได้เซตนี้มา เอ่อ เก้า บาททุกคน นี่นะครับ นี่ หลักฐานว่ามันเป็นแบบมีสันนะครับ ตีตำหนิ แต่ผมดูก็ อันไหนคือตำ คือตำหนิมันวะ เนี่ย ไอ้เชี่ย คือแบบ มันดูใหม่ ใหม่มากเลยนะ มันดูแทบไม่มีตำหนิเลยครับทุกคนเรื่องเนี้ย ลองซื้อมาได้นะ เป็นของอาสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผม นี่ดูรูปปกดิ โอ้โห สวยมาก คือผมเห็นครั้งแรกแล้วผมงงเลย เฮ้ย โอ้โห เหี้ย ราคา เก้า บาทมันคุณภาพขนาดนี้เหรอ ซึ่งราคาจริงๆมัน เก้าสิบ แหละ แต่เขาเอามาลดนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นแนว อ๋อ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน แนว เอ้ย ดูยังไงดีวะ อ่ะ เนี่ย แนว สิบห้า ปีขึ้นไป สิบห้า บวกนั่นเองนะครับ ก็เป็นแนว comedy ดราม่า โชเนน ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าไอ้โชเนนมันหมายความว่ายังไงนะ แต่ดราม่านี่ โอ้โห มันมีน้อยมากสำหรับเรื่องนี้ แต่ส่วนมากจะเน้นไปที่ comedy นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายูริไหมอย่างเงี้ยนะ อืม มันเป็นผู้หญิงอะ แต่ว่ามันไม่ได้รักกันนะแบบชู้สาวแบบประมาณนั้น มันรักกันแบบเพื่อน อืม ก็เดี๋ยวจะอ่านเรื่องราวสั้นๆให้ฟังของการเกริ่นนำในเรื่องนี้นะครับ เรื่องราวป่วนๆชวนฮากิ้งที่ไม่มีใครเคยได้สัมผัสมาก่อน นี่เขานำเสนอนะว่าไม่มีใครเคยได้สัมผัสมาก่อน ของสามมัธยมปลายโนตม โนตมกันเลยทีเดียว ดวงซวยและนางฟ้าขี้ลวนลาม อ๋อ อันนี้เป็นชื่อตอนนะครับ จะฆ่าไอ้ไอหมูโสโครกให้ตายเลย จะฆ่าไอ้คนที่ไม่ซื้อเครื่องเกมให้ตายเลย อันนี้คือชื่อตอนนะ ถ้าออกห่างจากใจอ้วนทรงโตไม่ได้ <laughs> จะฆ่าให้ตาย โอ้โห ไอ้แค่ชื่อแม่งก็สุดแล้ววะ ถ้าไม่ยอมอาบน้ำด้วยกันจะฆ่าให้ตายเลย ถึงเป็นพระเจ้าแต่ก็ฆ่าให้ตายได้นะ รวมทั้งหมด เก้า ตอนในเล่มเดียวนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ จี จีสัตใช่ไหม อันนี้คือตัวเอกเรา อันนี้คือนางฟ้าที่มาช่วยตัวเอกนะ อ่า นี่เรื่องหลักก็นิ้วโป้ง อันนี้ไม่รู้คืออะไรนิ้วโป้ง หน้าก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โห ไอ้ยามาถึงก็ปั่นแหละ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ นี่ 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 ทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ เป็นไง แจ๋วไหม แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เก็บใส่นี่กัน อ่า นี้ในเนื้อหา อ่า ประมาณนี้ ยังไม่ถึงเนื้อหาหรอก อันนี้คือหน้าเปิดปก อ่า นี่ อันนี้เป็นการเกริ่นนำว่า เฮ้ย ทำไมไอ้ฮาปิเอลนางฟ้าเนี่ยอยู่ดีมันมาเจอกับตัวเอกได้ไง นะครับ มันก็จะเป็นการเกริ่นนำ มันก็ต้องเกริ่นนำอยู่แล้วแหละ นี่ ฮาปิเอล เห็นตัวเด็กๆอย่างนี้แต่ว่าอายุเยอะแล้วนะ นี่แนวอิเซไกเลยไหมเนี่ยรถรถพุ่งชนรถไปต่างโลกแต่อันนี้ไม่ใช่นะ อ่านี่ประมาณนี้ทุกคน ความน่ารักของลายเส้นอะไร ได้อยู่ นี่ครับ <laughs> โอเคเนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันจะออกแนวว่าวิวนิดนึง service อะเรียกว่าเรื่องนี้เน้นไป service action นี่น้อยมากดราม่าก็มีกระจึ๋งเดียวส่วนมากจะเน้นไปทางที่ comedy ชีวิตประจำวันแล้วก็ service ซะมากกว่า นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เออลืมบอกนะเรื่องนี้ก็ มีการเห็นจุกจุกนมนิดนึงนะครับ อืมแต่ว่าเห็นเต็มๆมันแหละแต่ว่ามีไม่กี่ฉากนี่แหละมีน้อยมากนะครับอืมบอกไว้ก่อนเผื่อจะเป็นการตัดสินใจซื้อได้นะสำหรับเราชายชาตรีทั้งหลาย โอเคเรื่องนี้ก็ พอประมาณแค่นี้แหละมีทั้งหมด หนึ่งถึงสาม เล่มนะครับผมได้มาในราคาเซตเนี้ยเก้าบาท แต่ถ้าซื้อราคาเต็มก็ เก้าสิบบาทแต่ เขาน่าจะลดให้เหลือแปดสิบแหละแต่เอาจริงก็ไปซื้อได้สยามอินเตอร์ไม่รู้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะเก้าบาทนะครับอันเนี้ย ในราคาเก้าบาทอะนะแต่ราคาอื่นน่าจะยังมีขายอยู่ นะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนเพียงแค่นี้ดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ